ค่ำคืนวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่จะได้เห็นโฉมหน้าคนเก่งและก็คนดีของกลุ่มไทยรุ่งของเรา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะก็อยากให้พวกเราเป็นตัวอย่างที่ดีจงภูมิใจดีใจ
คุณพานุพงศ์พิมพ์จ้อยผู้จัดการส่วนขายจาก บี เอ็ม พี ครับ
ต้องขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับ ที่ได้รับเลือกได้เห็นศักยภาพในการทำงานและได้รับเลือกให้ผมเป็นพนักงานช่างยอดเยี่ยมของปีนี้ขอบคุณครับ
จับมือฉัน เราจะไปด้วยกัน ฉันจะพาเธอผ่านคืนและวันที่โหดร้าย อยากให้รู้ ว่าเธอคือคนสำคัญ ฝันจะอยู่ไกลเท่าไร จะพาไปให้ถึง เท่าไร จะพาไปให้ถึง ดังที่เธอฝัน เพียงแค่เธอเชื่อในความฝัน จุดหมายของเราก็คงไม่ไกล ทำหน้าที่ของเราให้ดีสุดใจ อุปสรรคก็แค่เรื่องเล็กน้อย แต่อยากให้เธอรู้เธอไม่เดียวดาย